สวัสดีค่ะ พี่เป็นตัวแทนกลุ่มของ กอร์ตานีนะคะ ของเราเป็นผลิตภัณฑ์จากเชือกกล้วยธรรมชาติค่ะ โดยผู้สูงอายุกับผู้พิการค่ะทำจากกาบกล้วยธรรมชาติ 100% ค่ะ กลุ่มของพี่นะคะเป็นกลุ่มเชือกกล้วยจากคนสูงอายุนะคะ ซึ่งชาวบ้านเป็นคนสูงอายุที่เขามีฝีมืออยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ทุกคน จะได้ทำงานในที่ตัวเองถนัด ใครที่ถนัดทำเชือกก็ได้ทำเชือก ใครถนัดทำงานจักสานก็ทำ ใครถนัดฟั่นก็ฟั่นนะคะ แล้วก็ทำตามแบบที่พี่ออกแบบไว้ ให้ทุกคนใส่ไอเดียงานเข้าไปทั้งหมดเลย ไม่อบกำมะถันเลย ไม่อบกำมะถันทุกเส้นนะคะ แล้วก็สีต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สีดำๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสีธรรมชาติ ซึ่งเราจะเอามาตัดลายสานต่างๆนะคะ เพื่อสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของเรา โดยที่เราจะไม่เอาไปย้อมสีเลยนะคะ แล้วก็ชาวบ้านที่ทำนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอบกำมะถันมันจะคันนะคะ พี่ก็จะนำความรู้สมัยใหม่เนี่ยเข้าไปประยุกต์แล้วก็พัฒนาให้ชาวบ้านได้ทำงานของเรานะคะ มีหลากหลายลายนะคะ มีทั้งแบบลายทึบทุกฝีมือก็จะเป็นงานที่ออกมาจาก จิตใจอะค่ะ แต่ละคนมันจะเป็นธรรมชาติตั้งแต่การคิดตั้งแต่ลายจักสานต่างๆนะคะ งานทุกชิ้นที่นี่สามารถซักได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันสกปรกนะคะ แล้วก็มันจะมีอายุการใช้งานที่นานมากๆ อย่างน้อย 5 ปี 10 ปี 20 ปีเลยโปร่งเนี่ยนะคะ
ลายนะคะ
อันนี้พี่ยกตัวอย่างว่าตัวนี้จะเป็นลาย ดอกพิกุลนะคะ อันนี้ ตัวอย่างเช่น งานใบนี้นะคะ มันจะสามารถพับม้วนได้นะคะ ซึ่งเวลาขนส่งเนี่ยมันจะเป็นการประหยัดค่าส่งให้กับลูกค้ามากๆเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ พี่ก็จะม้วนแบบนี้นะคะ เวลาส่งให้ลูกค้า
เช่นตัวนี้นะคะ
นี่นะคะ ลูกค้าก็สามารถพับม้วนแล้วก็หรือเอาไปม้วนแล้วก็ติดโลโก้ตัวเองได้เลยนะคะ หรือไม่ก็บางคนก็ไปจ่ายตลาด ก็เอาตัวนี้ใส่ในกระเป๋า พอเวลาไปตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ก็คลี่ออกมานะคะ มันก็จะคืนตัวสปริงตัวนะคะ เพราะว่าน้ำยาที่นำมาเคลือบเนี่ยนะคะ จะเป็นน้ำยาที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็ทุกชิ้นกระเป๋าทุกชิ้นพี่ก็จะอบ UV ก่อนนำส่งลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วเป็นงานธรรมชาติ 100% สำหรับใครที่สนใจนะคะ หาได้เสริมนะคะ ขอให้มีใจรักนะคะในงาน จักสานไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราฝึกได้นะคะ งานเชือกกล้วยของเรา จะสร้างอาชีพแล้วก็สร้างให้ทุกคนที่อยากมีรายได้ มีรายได้ตลอดกอร์ตานีนะคะ
ทั้งกลุ่ม
พร้อมสนับสนุนให้ทุกคนทุกครอบครัวมีรายได้ สนใจมาร่วมงานกับเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับกอร์ตานีนะคะ ฝากติดตามร้านด้วยนะคะ ก็คือเพจเชือกกล้วยนะคะ หรือ Facebook ก้อยหอมชานะคะ หรือเบอร์โทร 0982244426 นะคะ จะเป็นงานเชือกกล้วยธรรมชาติ 100% เลยนะคะ ผลิตจากชุมชนชาวบ้านนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ